สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ toiyk แล้วนะคะ และคลิปนี้ค่ะจะพาทำน้ำสลัดแซนวิชโบราณนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะทุกคนและที่ต้อยกำลังจะทำเนี้ยคือต้อยมีออเดอร์เข้ามาจริงๆ ก็เลยคิดว่าทำแบบเพื่อเป็นความรู้เพื่อแบบว่าเผื่อใครอยากจะทำตามแล้วเอาไปทำขายนะคะ ซึ่งออเดอร์หลังบ้านนี้คือก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตร 1 กิโลนะคะ ก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการทำค่ะ
ส่วนผสมของน้ำสลัดแซนวิชโบราณนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา นมข้นหวาน 200 กรัม มายองเนส 240 กรัมค่ะ มายองเนสนี้จะใช้เป็นเซฟแพ็คหรือว่าสุขุมก็ได้นะคะ พริกไทยขาวป่นครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะ สีผสมอาหารเล็กน้อยนะคะ น้ำมันรำข้าว 360 ml ค่ะ แล้วก็ไข่แดงนะคะ ถ้าเป็นเบอร์ 1 จะใช้ 4 ฟองนะคะ แต่ว่าของต้อยนะคะ มันเป็นเบอร์ 3 มันฟองเล็กต้อยก็เลยใช้ 6 ฟองนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มผสมแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่แดง น้ำตาล เกลือนะคะ ผสมกันแล้วก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ต่อด้วยนมข้นหวาน มายองเนสค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดไว้เลยนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมกันเมื่อสักครู่นะคะ มาคนในน้ำอุ่นนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ไข่แดงเนี่ยได้สุกเต็มที่นะคะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นไข่อาจจะสุกได้นะคะ คือไข่มันอาจจะติดตรงขอบ ระหว่างนี้ก็คือว่าต้องคนตลอดนะคะ จนครบ 10 นาทีนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาพักไว้ให้มันอุ่นนะคะ สักครู่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกไทยขาวป่นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เสียงที่ดังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงฝนตกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ตามด้วยสีผสมอาหารนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ 3-4 หยดนะคะ หรือใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็ตามความเหมาะสมนะคะ ใส่เพื่อให้มีสีสันดูน่ารับประทานนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าทำกินเองไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ อันนี้ต้อยใส่จะแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ ก็คือแบ่งใส่รอบแรกก่อน แล้วเราก็คนก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่ครั้งที่2 แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ต่อด้วยครั้งที่3นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับน้ำ sandwich น้ำสลัดแซนวิชโบราณนะคะ น้ำสลัดแซนวิชโบราณสูตรนี้นะคะ ก็จะให้รสชาติหวานนำละมุนอร่อยลงตัวค่ะ
แล้วนะคะน้ำสลัดแซนวิชโบราณของเรานะคะ นี่คือ1 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการห่อนะคะว่าห่อยังไงนะคะก่อนอื่นอันดับแรกล้างมือและใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความสะอาดนะคะ วิธีการห่อนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ห่อ sandwich นะคะก็จะมีนี่เลยขนมปังนะคะอันนี้เราก็จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะอันนี้ต้อยเลือกเป็นของโลตัสนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหมูหยองนะคะแล้วแต่เราเลยนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอันนี้เป็นยี่ห้อเซฟแพ็คนะคะ แล้วก็จะมีโบโลน่านะคะอันนี้ของต้อยเป็นโบโลน่าไก่ยี่ห้อ BKM ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โบโลน่านี้นะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะลวกก่อนนะคะสัก 2-3 นาทีนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะเก็บได้นานขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะต้อยขออนุญาตถอดถุงมือนะคะค่ะอันดับแรกนะคะก็เอาขนมปังนะคะแล้วก็ ทาน้ำสลัดที่เราทำไว้นะคะทาให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ อันนี้ต้อยก็จะทา4แผ่นเลยนะคะ แล้วทีนี้ต้อยก็จะใส่โบโลน่านะคะ ประกบกันเลยค่ะ และเราก็จะทาน้ำสลัดอีก2ฝั่งนะคะรอบนี้เราก็จะใส่หมูหยองนะคะ ใส่หมูหยองนะคะ ใส่แค่ฝั่งเดียวนะคะใส่ให้ทั่วเลยนะคะ เอาอีกฝั่งประกบเลยค่ะ นะคะ อันนี้นะคะทีนี้เราก็จะ หั่นครึ่งนะคะ ใครไม่มีมีดแบบนี้นะคะสามารถใช้เป็นมีดธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะห่อนะคะเราก็จะใช้น้ำสลัดนะคะทาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้แบบมีสีสันน่าทานมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่มันจะล้ม อีกฝั่งหนึ่งก็ ทาเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาห่อค่ะ เราก็จะมีถุง sandwich นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะจับฝั่งนี้ลงนะคะ แล้วก็ห่อเข้ามานะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับครึ่งตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะติดเทปใส ไอ้ก็จะมีเสียงหน่อยนะคะ เด็กๆเล่นกันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แซนวิชโบราณนะคะ sandwich น้ำสลัดโบราณนะคะ เป็น sandwich ที่ตอนเด็กๆอ่ะ หลายๆคนคงจะเคยไปแบบซื้อกินเนาะตามร้านค้านะคะ ที่มันจะมีโบโลน่าอยู่สองฝั่ง แต่ว่าจะเป็นอันกระจิ้วเดียวนะคะ อันนี้นะคะ ทุกวันนี้น่าจะหากินได้ยากแล้วเนาะ แต่ก็จะมีบางคนที่แบบทำมานะคะ ก็ออเดอร์นี้เยอะนะคะ ลองไปทำตามกันนะคะ เดี๋ยวทำต่อนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามานะคะ อันดับแรกก็คือเราจะพับตรงนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้ามาสองข้างเลยนะคะ ถ้ามันเหลือแบบนี้เยอะๆก็พับเข้าไปอีกได้นะคะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นมานะคะ เสร็จเราก็ติด เทปใสนะคะ แค่นี้นะคะ นี่คือวิธีห่อนะ นี่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสูตรและวิธีการการทำน้ำสลัดแซนวิชโบราณนะคะ ก็สูตรนี้นะคะสามารถนำไปทำขายได้นะคะ รับรองว่าขายดีแน่นอนนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ